ไปกันอย่างรวดเร็วเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะมีความเคลื่อนไหวนะคะจากทางด้านของเกษตรกรนะคะที่เขาเตรียมจะมาบุกร้องนายกเศรษฐาหลังมีกระแสข่าวบอกตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตกไปอยู่ในมือของพรรคพลังประชารัฐทำไมไม่ได้อยู่กับพรรคเพื่อไทยล่ะควรจะให้เพื่อไทยเนี่ยมาดูแลกระทรวงเกษตรเองนะ มีแหล่งข่าวระดับสูงจากพรรคเพื่อไทยในรายงานบอกวันนี้จะมีกลุ่มเกษตรกรหลายพันคนเคลื่อนพลมาที่พรรคเพื่อไทยมากดดันและทวงสัญญาที่ให้ไว้กับเกษตรกรว่าจะเข้ามาดูแลพี่น้องเกษตรกรหลังจากมีกระแสข่าวบอกว่า ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นจะตกไปอยู่กับพรรคร่วมรัฐบาล กลุ่มเกษตรกรไม่ว่าจะชาวนาปศุสัตว์ชาวสวนชาวประมงนะคะก็เตรียมยื่นข้อเรียกร้องไปถึงนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในฐานะที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลควรจะมากำกับดูแลกระทรวงนี้เองเพราะเกษตรกรจากทั่วประเทศมั่นใจกับนโยบายด้านการเกษตรของพรรคเพื่อไทยมากกว่าพรรคอื่นวันนี้ก็จะมีกลุ่มเกษตรกรชาวประมงชาวไร่อ้อยหลายพันคนมากดดันยื่นคำขาดกับทางพรรคเพื่อไทยและนายเศรษฐาให้ดึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กลับมาดูแลเองนะคะจะทันไหมจะทันไหมนะคะสำหรับนโยบายด้านการเกษตรของพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นพักหนี้เกษตรกร3ปีรายได้ดี3เท่าฉุดเกษตรกรพ้นจากความยากจนในการพักหนี้จะมีการชดเชยทั้งต้นและดอกแทนเกษตรกรเพื่อให้คนที่เป็นหนี้ตอนนี้เนี่ยนะคะตั้งหลักได้ต่อจากนั้นก็จะมีการพิสูจน์สิทธิ์ในการออกโฉนดที่ดิน50ล้านไร่นะคะ เรื่องนี้เอาสั้นๆก็แล้วกันเห็นทางด้านของหมอชลน่านออกมาขอโทษพี่น้องเกษตรกรอยู่เหมือนกันนะคะที่ไม่ได้ดูแลกระทรวงเกษตรด้วยตัวของพรรคเพื่อไทยเองค่ะ